ที่สุดของหนังแอคชั่นกับทีมโคตรคนในตำนาน ปีนี้พวกเขากลับมาแล้วกับภารกิจใหม่สุดท้าทายใน Expendables4 โคตรคนทีมมหากาฬ4 ทีมเลือดเก๋าปะทะทีมเลือดเดือดนำทีมโดยเจ้าพ่อขาบู๊ตัวแสบเจสัน สเตแธมที่จัดเต็มความมันมาแล้วทุกรูปแบบ แค่เห็นหน้าก็รู้เลยว่าต้องมีเจ็บ และอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของชาวไทย ที่ฝีมือไปไกลถึงฮอลลีวูดกับการกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ของจาพนม กับการเป็นคู่หูเลือดใหม่ ประกบเจสัน สเตแธมกับบทเดชา ที่จาพนมขนานนามว่า นี่คือแรมโบ้และแจ็คสเปโร่ในคนเดียวกัน Expendables4 อีกหนึ่งหนังแอคชั่นที่คุณไม่ควรพลาด เพราะนี่คือการรวมตัวที่การันตีความโคตรโหด โคตรมัน ความบ้าคูณร้อย เสริมทัพด้วยตัวพ่อตัวแม่และตัวจี๊ดแห่งวงการ สตอลโลน เมแกน ฟ็อกซ์ อิโก อูไวส์ ฟิฟตี้เซ็นต์ ลันเกรน โคเทอร์ ซิปิโอ ทราน และกราเซีย อย่ารอ อย่าลังเล ตายต่อตาย มันต่อมันไปด้วยกัน Expendables4 โคตรคนทีมมหากาฬ4 20 กันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์